บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่ 16 ข้อที่ 23 ขอ ถึง ข้อที่ 28 เวลานั้นพระเยซูเจ้า ตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะขอสิ่งใด จากพระบิดา พระองค์จะประทานให้ท่านในนามของเรา จนถึงบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราเลย จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ เพื่อความยินดีของท่านจะสมบูรณ์เราใช้อุปมาบอกเรื่องเหล่านี้กับท่าน จะถึงเวลาที่เราจะไม่ใช้อุปมาพูดกับท่านอีก แต่จะบอกถึงพระบิดาของเรา ให้ท่านรู้อย่างชัดแจ้งวันนั้นท่านจะขอในนามของเรา เราไม่บอกท่านว่า เราจะขอพระบิดาเพื่อท่าน พระบิดาทรงรักท่าน เพราะท่านรักเรา และเชื่อว่า เรามาจากพระเจ้า เรามาจากพระบิดาเข้ามาในโลกนี้ บัดนี้เรากำลังจะละโลกนี้กลับไปเฝ้าพระบิดาอีก